เนี่ยครับ ผลงานวันนี้ เกือบเต็มกะละมังครับ เกือบเต็มกะละมัง หมานจริงๆครับ ได้กระพงมา 5 ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างเนาะ มีอยู่ 4 ตัวนี่ข้างบนนี่ หมานจริงๆนี่ปลานิลใหญ่ก็ได้ครับนี่ นี่ตัวนี้ยิ่งใหญ่ครับนี่ เป่งๆเลย ใหญ่กว่าเพื่อนเขานี่ ยอดครับ หมานจริงๆ แก้ว ยังไงครับนะคน ของใหญ่ เอ็ดเลียดเอ็ดเลียดของใหญ่ นี่ เป้ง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 นะคนนี่ คักบอคักบอปลานิล นี่ปลานิลคลองนะนี่ครับนะคน สุดยอดหมานอะไรอย่างนี้เล่นของใหญ่ แก้วครับนะคน สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆของใหญ่ หมานจริงๆวันนี้สุดยอดแก้ว เยี่ยม สวัสดีครับนะคนวันนี้เรามายกยอครับ หมายวัดหล่อครับวัดหล่อ พี่น้องพี่น้องของแท้ของแท้ น้อง เอาปล่อยไปตัวนี้หน่อย ของแท้พี่น้องของแท้ เป่ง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 ครับ ป่ามันหนีไฟมากเขามาซอดป่าสองลำนะพี่น้องเรือสองลำซอดป่าพี่น้อง เขาหนีมันหนีไฟมากเอาเฝ้าเฝ้าพี่น้อง น้อง แต้มสองแต้ม สองแต้มสองแต้มพี่น้อง สองแต้มไม่อีกแล้ว อู้มันหนีไฟมากมันหนีไฟมากเขามาซอดป่าพี่น้องนี่ คักขนาด กลางวันเสียข้าง ตำรวจ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วใส่งามๆเลยพี่น้องนี่ เปลี่ยนข้างดำพร้อม ใส่ข้างดำมาพร้อมพี่น้อง ลูกปลาเต็มปากนี่ข้างดำ โอ้ซีดมันออกก่อนพี่น้องลูกปลาหมานครับพี่น้อง โอ้ย ดินออกเนาะ ปลากำลังเข่าดีพี่น้อง ยกเป็นติดยกเป็นติดเอานี่ ยกเป็นติดยกเป็นติดพี่น้อง ยกเป็นติดยกเป็นติดพี่น้องตอนนี้ ปลาหนีไฟมานี่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้ย โคตรแน่พี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้อง คุณน่ะ ปลามันหนีไฟมาพี่น้อง โอ้ยยกเป็นติดยกเป็นติดได้พี่น้องนี่ เขตโพดโพดโพดเหลือเต็มอัญญะข้างดำก็ได้6 แต้ม7 แต้มพี่น้องคุณ ยกเป็นติดยกเป็นติดพี่น้อง ครับ ยกเป็นติดเลยพี่น้อง หาแต้มหาแต้มพี่น้องนี่ โพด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  โพดคักโพดแน่พี่น้องนี่ หาแต้ม โอ้โหพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง ยกขึ้นติดยกขึ้นติดพี่น้อง คุณนะ พี่น้องพี่น้องใส่งาม ยกเป็นติดยกเป็นติดเลยพี่น้อง ผมเอากระสอบมาใส่เลย ผมใส่กระสอบเลยพี่น้อง ใส่กระสอบเลยพี่น้องเลย โอ้ยโอ้ย ข้างนอกข้างนอก ไม่ได้ข้างนอก เปิดนี่ก็สามเลยพี่น้อง สามเตี้ยมข้างดำก็ได้พี่น้อง นี่ สามเตี้ยมพี่น้องใส่กระสอบอย่างเดียว ยกเป็นติดเลยตา มันหนีไฟมาไง มันมีเรือช็อตปลาอยู่นั่นน่ะ มันมีเรือช็อตปลาขึ้นไปสองลำอ่ะ
เออ
เรือช็อตปลาไปนั่นน่ะ
ฮะ
เรือช็อตปลา
โอ้
สองลำนี่ขี่ไปนั่นช็อตขึ้นไปโน่นโน่นโน่น
เนี่ย
กลางวันแสกๆเลยขี่ไปสองลำน่ะ โอ้โหเนี่ยผมยกปลานี่มันหนีไฟมาเนี่ยมันขี่
ไม่ดีเลย
เขาช็อตปลาเลยเรือลำมันเลยสองลำขี่ขึ้นไป นั่นช็อตไปหลังบ้านหลังนั้นน่ะ
เออ
ขึ้นไปโน่นสองลำ
เขาไม่ว่าอะไรกันเลย
ไม่กลัวเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่กลัวเลยกลางวันแสกๆโอ้โห
เขาไม่กลัวหรอก ไม่มีใครว่าเนี่ยถ้าผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เออไม่ได้นะ
หมดเลยเนี่ยขึ้นไปตรงนั้นน่ะ
อืม
เลยโค้งไปหน่อยนึงขึ้นไปสองลำ
เนี่ย สอนช็อตกลางคืน
ช็อตกลางคืนก็ยังว่ากลางวัน
สอนช็อตกลางคืนไม่มีใครว่ากูก็ช็อตกลางวัน
กลางวัน
แต่จริงมันไม่ได้หรอก
นี่
ทำไม่ถูก
ทางดำเลย
เออแล้วผู้ใหญ่อะไรก็ไม่สนใจนี่ก็ไม่มองนี่ต้องดุต้องอะไร
เล่นหมดปลาคลองแล้ว
อืม
เล่นดับแนวเลย โอ้ยสองแต้ม
โอ้ได้ดี
เอาลงยกเอาลงยกเพราะว่ามันหนีไฟมา มันหนีไฟมา โอ้ย
ได้หลายตัวเลย
นี่ไง
เออ
ก็อยู่ในถังนี่ก็มีนี่จะเต็มแล้ว
โอ้
ในถังจะเต็มแล้ว
โอ้โหเต็ม
นี่ เยอะมันหนีไฟมาผมก็
ไม่ทีแรกนึกว่า ยิงปลา
ไม่ใช่
เห็นประจำเอ๊ะโอ้คนนี้มัน
ยกยอ
หาว่ายิงปลาทนนะอยู่ไม่กลางร่มยิงปลาโถยกยอ
นี่ไง ยอผมนี่ไง
เออ เออได้ดีวะ
นี่ไง
ตัวสองตัวสามตัว
มันหนีไฟมา
เออ
คางดำก็กรีดหัวเสียบอยู่นั่น คางดำก็เพียบเลยผมไม่ได้20-30
เออ
ตัวได้คางดำ โอ้ย หัวเสียบอยู่นั่น เอากลางวันแสกๆกลางคืนก็ยังว่าหน่อย กลางคืนหน่อย
เออ
อันนี้กลางวันแสกๆโอ้โห ตายห่าเลย มาเยอะนะคน ออกไปนะคน สองแต้มอีกแล้ว โอ้โหอยู่นี่ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ว่าอะไรเนาะปล่อยไปตัวเล็ก โอ้ไม่มีใครว่าว่าเนาะ กลางวันเขาก็เล่นเลยไม่มีใครทำอะไรเขาได้เนาะ ไป เราก็กลายเป็นผลพอได้ของเราด้วย เราก็ได้รับผลประโยชน์ไปด้วย นะปลามันหนีไฟมาเนาะ เราก็ได้รับผลประโยชน์ไปด้วยเกือบเต็มถัง <laughs> คางดำคางดำมาอีกแล้วนี่ นี่มาอีกแล้ว ดีจริงๆ ใสสวยครับใสสวยใสนี้ ใสนี้ใสสวยเลยนี่ หวานเจี๊ยบเลย ยายไปด้วย ได้ปลาเยอะเลย
ฮะ
ได้ปลาเยอะ
เออมาเนี่ยนะ
ได้ผมเนี่ย
อ๋อได้เยอะเงี้ย
มันหนีไฟมา
ฮะ
มีเรือช็อตปลาสองลำขี่ขึ้นไปไปช็อตเลยหลังบ้านยายไปนู่น
เนอะ ไม่มีเรือช็อตอะเขามีมาเรื่อยกลางวันกลางคืนอ่ะ
กลางวันเนี่ยเล่นแสบเลย
เออกลางคืนก็มีสองลำสามลำ
โอ้ไม่มีใครว่าเลยเดี๋ยวนี้
ไม่มีใครว่าหรอก ไม่มีใครเห็นหรอก
โอ้โหผมนี่เห็น ขี่ผ่านไปนี่ผมก็เลยยกมาติดที่นี่
เหรอ โอ้ย
จะเต็มถุงแล้วนี่
เอออ้าวอ๋อมันหนีมาหาเออเมื่อกี้มาเช้ายังบ่นว่าไม่ค่อยได้อยู่เฮ้ยอ้าวงามไส้เลยเฮ้ย
ใช่ มันหนีมาผมก็เลยรับ ได้ผลประโยชน์ด้วยไง
ได้ประมาณเลยให้มันหนีให้มันช็อตเข้าไป
ได้ผลประโยชน์นี่คางดำ
เออนี่คางดำนะน่ะเอามาโอ้ได้เยอะด้วยตัวใหญ่ด้วยเฮ้ย
นั่นนะได้หลายตัวแล้ว
เหรอเออป้าจะเอาไปปล่อยด้วย
ปลาตะเพียน เดี๋ยวมันตายนะ
เออเดี๋ยวไปด้วย
ปลาตะเพียนก็จะหายแล้วเขาไล่ไปหนีหมดแล้วเนี่ย เริ่มบางแล้ว
เออเฮ้ยตายฮะ
เมื่อกี้นี่ติดทีละ10ก็มีเลย
อะไรวะ เมื่อเช้ายังบ่นว่าวันนี้ไม่ค่อยติดอยู่
เงียบแล้วมันไปแล้ว
เออ เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้บานเลย
มันไปแล้ว
เออ
เขาหายไปแล้วเขาเลยโค้งไปหมดแล้ว
เออ
โอ้เมื่อกี้ติดทีละ10ก็มี
เออ
โอ้ยเหนื่อยเลย ไม่ได้พักเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอองาม
มันมาบานเลยอ่ะ
โห
ยกเอายกเอาดิ
เรือตัวสวยด้วย อืม แล้วหนูเอาข้าวเพิ่มมากินเปล่า
มีครับ
ฮะ
ผมซื้อมา2 กล่อง
เอามาซื้อมา
ครับผม
เออเออจะถามว่าเอาข้าวเพิ่มมากินเปล่า
นี่ไงซื้อเตรียมมาทั้งเครื่องดงเครื่องดื่มทั้งน้ำมีครบ
เออ เออไอ้น้ำอะเราเอามาตอนนี้มาข้าวเออเอามาได้บางพักๆก็กินไป
ครับผม
หิวก็เอาขึ้นมากิน
อีกสักพักก็จะกลับแล้วนี่
เหรอ
ได้เวลาไปรับลูกแล้ว
อ๋อแต่อ๋อวันนี้มาต้องรับลูก
ใช่วันจันทร์ถึงศุกร์ต้องรับลูกไปส่งโรงเรียนแล้วก็มา
โรงเรียนนะ
พอตอนช่วงบ่ายๆจะได้ใกล้ๆแล้วก็กลับไปอาบน้ำแต่งตัวรอ
อ๋อ เอออ่า
พ่อบ้านเป็นพ่อบ้าน
เออ อ๋อแล้ว <laughs> รับลูกลูกเรียนที่ไหนอะ
<laughs> โรงเรียนมารดาครับ
แล้วโอ้โรงเรียนมันดาด้วยเว้ย
ครับผม ใกล้ๆไม่ไกลเท่าไหร่
ใกล้ๆ อ๋อเราต้องไปรับใช่ไหมเขาไม่มีรถมาให้เหรอ
ไม่ยอมขึ้นรถตู้
เหรอ
เออ
อืม
ไม่ยอมขึ้นรถตู้
เหรอกลัวกลัวหรือไง
<laughs> มันไม่ชอบ
อ๋อ
บอกไม่ชอบ
เออ
ก็ต้องไปส่งทุกวัน
เออ
ไปรับทุกวัน
เออยกไว้เดี๋ยวป้ามาดูใหม่อีกที
ครับผม โอ้ย
อ๋อเรือช็อตมาปลามาบานเลยใช่
หมดแล้ว มันไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว ปลาเงียบแล้ว โอ้โหพี่น้อง โอ้โหปลานิลใหญ่ โคตรปลานิลเลยทีเนี้ย โอ้โห หาคนโอ้ย โคตรปลานิลโคตรปลานิล โอ้โห โคตรปลานิลโอ้ยโอ้ยจะโลน จะหลุดไหม จะหลุดไหม หาทุกคน โคตรปลานิล โอ้โหปลานิลใหญ่มาก โอ้โหตัวนี้ โคตรปลานิลเลย ใหญ่มาก นี่ โอ้ยปลานิลใหญ่ นี่ เป้งเลยยอด หมาน ใหญ่เลย ยอดนะคน โอ้ยได้ปลานิลใหญ่มากหาคน ยอด โคตรปลานิล <laughs> โอ้ย โอ้โหใหญ่โคตรใหญ่ หนีไฟมาหนีไฟมานะคน เรือช็อตอยู่ตรงนู้นนนนนน สองลำ มาแล้วมาแล้วนะคน โอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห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  นะคน ตกน้ำข้างนอก ตักอะไรยากขนาดนี้เดี๋ยวปลาก็ไปหมดแล้ว นี่สวยๆ3 แต้มพี่น้องนี่3 แต้มสวยๆสวยๆมา ปลามาเรื่อยๆตอนนี้ เอาลงยกเอาลงยกเลย เงียบตัวนี้เงียบ โอ้โห โคตรเหนื่อยเลยเนาะปลามา โอ้โหยกขโยงมาเลยปลา ปลายกขโยงมาเลย แต้มน้อย โอ้ยนี่ แต้มน้อยปล่อยไปนะคน นี่สองแต้มงามๆนะครับ นี่ เหลือช็อตปลามาเราก็เลยได้อานิสงส์กับเขาด้วยเลยนี่ เพียบจะเต็มถังแล้วเต็มถังแล้วนะคุณ มาเยอะมาเยอะ อีกแล้วสี่แต้ม นะคน มาเยอะสี่แต้ม สี่แต้มสี่แต้มข้างหน้าพ้นนี่ โอ้ยที่ตักเราขาดเลยนี่ โอ้ย มาเรื่อยมาเรื่อยปลา มาอีกแล้วครับสามแต้มครับนะคน สามแต้มสามแต้มโอ้โห เอาทุกเปิดเอาทุกเม็ดเลยนะคน พักนะ แทบเก็บปลายกเก็บปลายกเลยนะคน ปลามันหนีไฟมา โอ้ยเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นครับนะคน เล่นอย่างนี้เลย มาอีกแล้ว ใหญ่มาอีกแล้ว ใหญ่มาอีกแล้วนะคน โอ้ยติดดีจริงๆตัวเล็กปล่อยไป โอ้ย เอาลงยกลงยกเลยนะคน โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลยนะคนบอกเลย เหนื่อยมาก โอ้ยเหรอ น้ำลดลงเยอะเลยนะคน น้ำแห้งลง เยอะเลยน้ำแห้งเยอะเลย เอาแล้วนะคน เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานที่บ้านกันเลยนะครับนะคนเนาะ เยอะจริงๆปลาอันนี้ เอาครับ เราไปสรุปผลงานที่บ้านกันเลยครับไปเลยครับ นี้ หาคนคางดำมาอีกแล้ว คางดำตัวมันเลอะเลยดูดิ โอ้ยสองแต้มสองแต้มครับนี่ อีกตัวหนึ่ง เข้าพร้อมกันเลยนะคน นี่ เข้าพร้อมกันเลยคางดำนี่ นี่คางดำ นะครับ นี่คางดำ โอ้ยเข้าพร้อมกันเลยนะคนนี่ไซส์พอๆกันเลย โอ้ยอะไรจะเยอะขนาดนี้ นี่เยอะมากคางดำ ยอดแก้ว ครับนะคนเรามาส่งงานครับ ที่เราใส่กระสอบนี่ก็คือปลานะคนเนาะ ปลานะครับนี่ อยู่ในกระสอบนี่คือปลา ปลาทั้งนั้นครับนะคนนี่ในกระสอบเพราะว่า ถังเรามันคว่ำครับ คนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เอาหมา วิ่งมาด้วยเนาะหมาก็จะมากัดเรา เราก็ไล่หมาจะกัดขาเนาะ ไล่แล้วก็เบรกรถแล้วก็รถมันเลยคว่ำลงเนาะ ถังเราเลยคว่ำนี่ครับถังคว่ำแล้วก็ปลาเทกระจัดกระจายแล้วก็ คนเลี้ยงหมาแล้วก็ขับรถหนีเลย ยิ้มเย้ยเราอีกนะคนไม่มีน้ำใจเลยยิ้มเย้ยแล้วก็ไม่เก็บปลาช่วยเราเลย โอ้ย นี่ นะคนนี่ ปลาทั้งนั้นนะครับนี่ นี่ปลาทั้งนั้น นี่ถังเรา เราก็ใส่ของอะไรนี่กระเจิดกระจายหมดเลยนะคน นะ ไม่รู้ทำไงเนาะนะคน เดี๋ยวเราก็จะ รถคู่ใจเราก็ตัวนี้แหละครับนะคนนี้ นี่รถคู่ใจเรา โอ้ คำสิเว้าเลยพี่น้อง ผมมีน้ำใจคัก แรงน้ำใจคักอีหลีโอ้ยตาย เอาเดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวไปเท ให้นานาได้ชมกันว่าผลงานเรามีแค่ไหน ไปเลยครับ มาแล้วนะคนเดี๋ยวมาเทให้นานาชมกันเลยเนาะ นี่กระสอบใหญ่เลย นี่ครับกระสอบใหญ่เลย หนักมากครับนะคน โอ้โห หนักมาก กระสอบใหญ่เลยนี่นะคน โอ้โหนี่ เราก็ได้กระพงด้วยนะครับนะคน ที่จำไม่ผิดก็คือ มีกระพง5ตัวนะคนนะ มีกระพง5ตัวนะ ปลานิลใหญ่ก็ได้เยอะอยู่นะคนเนาะ ไม่รู้ทำไง นะคนนี่ผลงานเราก็อยู่มีประมาณนี้แหละนะคนนี่ เฮ้ย หมานสุดๆครับ เกือบเต็มถังเหมือนกัน คางดำก็เพียบครับนี่ หมานๆเลยนะคน คักขนาดคักขนาดพี่น้อง ผลงานเราก็ประมาณนี้แหละยกยอวันนี้หมานมาก ได้อานิสงส์จาก พวกช็อตปลาเนาะ กลางวันแสกๆช็อตปลาก็ ปลาเลยหนีมาก็เลยได้ปลาครับ ปลาหนีไฟมาก็มาเจอยอเราก็เต็มเต็มเต็มเลย อ่ะครับหาคนยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ครับเจอกันคลิปหน้าครับหมานอีกแล้วพี่น้อง